สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับออกเวลาสี่โมงเย็นนะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ห้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดตกสติ๊กเกอร์ส่งมาให้ก็ได้นะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงเฮงเฮงนะครับเป๋าตุงเป๋าตุงนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับอืมประมาณนี้นะครับโชคดีโชคดีนะครับอ้าวมาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรอะไรบ้างนะครับ อืม ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยเฉพาะกิจออกสี่โมงเย็นนะเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้ากับศูนย์ฟันธงที่เก้านะครับสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ไม่ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับประมาณนี้นะ สามสี่ห้าหกเอาเดี๋ยวกันลืม อ่าส่วนชุดวินเก้าศูนย์สามสี่ห้าหกนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอืมชวนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับเด่นที่เก้านะเด่นที่เก้าฟันธงลูด วิ่งเก้ากับศูนย์ส่วนหนึ่งเป็นตัวรองนะครับหนึ่งเป็นตัวรองนะ อ่าอันนี้ชุด เจาะนะครับชุดเจาะนะเขาเรียกชุดเจาะนะครับ จะรูดก็ได้นะครับรูดเก้ากับศูนย์นะอ่ารูดเน้นเน้นรูดเก้ากับศูนย์นะครับเน้นที่ศูนย์เก้านะอ่าตามนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออกสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับมีมาทุกวันทุกวันนะอ่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับตามนี้เลยครับขอบคุณครับ